สวัสดีครับ onesixthscale วันนี้นะครับผมกลับมาที่ยี่ห้อ Easy&Simple อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะเป็น Task Force 58 นะครับ CPO Erica Storm นะครับ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นหน้าแบบว่า comic ตัดครึ่งกับหน้าฟิกเกอร์จริงๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนมันจะมีทำมาจาก comic นะฮะเนี่ยครับเป็น collab กับ CBI ไม่แน่ใจว่าเป็นค่ายอะไรนะฮะค่ายทำ comic หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม มันจะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองนะฮะเป็นหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับทหารนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้จะมีประวัติด้วยว่าเป็นใครมายังไง สรุปคร่าวๆคือนางจะเป็นไซบอร์กนะครับผมเป็นทหารไซบอร์กครึ่งคนครึ่งเครื่องจักรนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับปกกล่องนะฮะ comic ผมไม่เคยอ่านนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสนุกหรือไม่สนุกอะไรยังไงก็ไปหาโหลดอ่านก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับถ้าใครอยากอ่านมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษนะฮะทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อุปกรณ์ดูจะไม่เยอะมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมแกะสติ๊กเกอร์ก่อนนะครับไม่ใช่แกะดิเขาเรียกตัดโอเคถาดแรกนะครับผมแล้วก็ถาดที่2มีแค่นี้ครับอุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างน้อยนะฮะกับราคาเท่านี้นี่ผมว่าแอบน้อยไปนิดนะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า น้อยแต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นฐานนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้แถมฐานมาก่อนนะฮะถ้าที่ผมซื้อมานะอาจจะมีแถมในกล่องอื่นแหละอันนี้เป็น chest rig นะครับซิปใช้งานได้จริงนะฮะเปิดใส่ของได้นะครับ มีช่องให้ใส่แม็กของพวกM4 นะครับ 5.56 นะฮะแล้วก็ตรงข้างๆนี่จะเป็นใส่พวกแม็กปืนพกนะฮะผมว่าชิ้นเนี้ยเจ๋งเลยชอบมาก มันเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้เยอะนะครับผมโดยเฉพาะพวกฟิกเกอร์ที่เป็นผู้หญิงนะฮะมันจะหาของแต่งยากนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าใครจะไประเบิดขายนะครับผมน่าจะได้หลายตังค์อันนี้ก็จะเป็นมีดนะฮะพร้อมกับซองมีดแล้วก็สายรัดเข็มขัดนะครับผมมีดจะเป็นสีดำแดงนะฮะตรงน็อตจะเป็นสีแดงเนี่ยเพ้นสีมาดูเป็นเหล็กๆดีนะครับสวยดีเหมือนกล่องนี้ก็เน้นโทนดำแดงเลยเนี่ยอุปกรณ์หลายอย่างดูเป็นดำแดงนะฮะอันนี้เป็นซองปืนพกนะครับนี่ก็เป็นลูกระเบิดนะฮะเป็นดำแดงเหมือนกันนะฮะ ระเบิดควันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหน็บเข็มขัดนะครับสำหรับ ซ้อมปืนพกนะฮะ นี่ก็เป็นระเบิดโทนดำแดงอีกแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็น โมเดล 80.0M mini bang ก็เป็นพวก flashbang นะครับผม ขว้างแล้วแบบจะเป็นทำให้ตาพร่านะฮะมึนงงนะฮะ ให้มา2อันนะครับ ส่วนปืนพกอันนี้น่าจะเป็น SIG P320 นะครับ สไลด์ได้นะครับผม แม็กถอดได้นะครับ detail ใช้ได้เลยนะครับ เป็น two-tone นะครับเนี่ย กริบๆเลยนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นแม็กของปืนพกนะฮะให้มา2อันนะครับผม ไปใส่ตรง chest rig เมื่อกี้ครับมันจะมีช่องใส่แม็กปืนพกมาให้2อันพอดีนะฮะ ต่อไปอะไรดี อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ของกล้องNVG นะครับกล้องมองกลางคืนนะฮะ กล้องมองกลางคืนแบบ2ตานะครับผม ปรับระดับได้นะครับมีเลนส์สีฟ้ากับสีเขียวนะฮะ อันนี้มันเป็น scope ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับแต่ว่าแม่งโคตรเท่เลย ถ้ามีใครเอากล่องนี้ระเบิดขายนะผมจะซื้ออันนี้อย่างน้อย1อันละแล้วก็ไอตัว chest rig เมื่อกี้อีก1อันนะฮะ ชอบมาก ต่อไป magazine ของปืน ไรเฟิลนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นดำแดง เหมือนกับเป็นธีมหลักของกล่องนี้ฮะดำแดงนะฮะ นี่ก็จะเป็น grip หน้านะครับ ติดบนราง นี้มาดูตัวไรเฟิลบ้างครับผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะฮะก็เป็นสไตล์ AR 5.56 นะครับ พานท้ายเป็น B อะไรนะ B5 อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เมื่อก่อนผมมี B กันที่พานท้ายเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ มันจะมีที่พับแก้ม ใหญ่ๆสบายดีนะฮะยิงเล็งแล้ว สบายดี ดึงคันรั้งได้นะครับเนี่ย ปึ๊บ ไอ้ตรงช่องคัดปลอกก็น่าจะเปิดได้นะครับแต่มันแน่นนะฮะ พานท้ายปรับได้ เนี่ยเปิดละ รายละเอียดนี่กริบๆตามคุณภาพตามสไตล์ของ Easy Simple นะครับ ไอ้ตรงนี้ปรับไม่ได้นะไอ้ตรงแบบว่าปรับโหมดยิงฮะ โดยรวมก็สวยดีครับ อันนี้เป็น drum mag นะครับผม ยิงกันให้ ป่าราบไปเลยนะครับ แบบว่าไม่รู้กี่นัดนะฮะเนี่ย ใส่นี้ดีกว่าครับเท่กว่าเยอะ ยิงกันเพลินนะ ถาดแรก หมดไปเรียบร้อยแล้วผมอันนี้มาดูถาดที่2ครับจะเป็นตัวฟิกเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าโฉมหน้าของ Erica Storm นะครับ อุ้ย ชิบหายหัวหลุด ไม่เป็นไรครับเป็นหุ่นยนต์เป็น droid ครับหัวหลุดไม่ตายนะครับเนี่ย สังเกตตรงคอครับมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่องจักรนะฮะเนี่ย แขนก็เป็นแขนหุ่นยนต์นะครับ เนี่ยเห็นไหม อย่างเท่ แต่แอบเล็กไปนิดหนึ่ง อย่างว่านะมันเป็นหุ่นมันเป็นเครื่องจักรมันไม่ต้องใหญ่ก็ได้นะ เนี่ยครับลำตัวแต่เขาห่อพลาสติกเอาไว้นะคงอาจจะกันสีตกอะ่ะ ผมไม่อยากแกะกลัวขายต่อราคาตกเดี๋ยวดูในรูปเอาแล้วกันนะครับ โอเค การขยับนะผมเนื่องจากกางเกงรั้งนะครับก็ยกขาได้แค่นี้นะฮะ จะทำท่านั่งคุกเข่า ชันเข่ายิงไม่ได้นะครับเพราะกางเกงรั้งมากนะเนี่ยกางขาสุดก็ได้แค่เมื่อกี้นะฮะ รองเท้าเป็นหนังผสมหนังกลับแล้วก็ยางนะครับผมสวยมากนะฮะ ให้ดูหน้าชัดๆอีกครั้งนะครับผม รูนี้มันเอาไว้ใส่ ผมนะครับ พวกหางเขาเรียกอะไรหางผมอะ เนี่ยครับ เขาต้องทำให้มันถอดได้ครับเพราะตอนที่ใส่หมวกอะมันจะติดนะฮะ อันนี้เอาไว้แบบใส่ตอนที่โพสแบบไม่ใส่หมวกนะฮะ เนี่ยตรงนี้แบบอยากแกะให้ดูนะดูรูปเอาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเกิด วันดีคืนดีขาดเงินจะขายได้ไม่ราคาตก อันนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับ ที่เสียบกับฐาน ไม่มีอะไร ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าพันคอนะครับที่ใส่เป็นปลอกตรงคอครับ ดึงขึ้นมาปิดหน้าได้เป็นแบบเหมือนกับพรางหน้าได้นะ อันนี้เขาจะเรียกว่า skull mount นะครับผมก็คือจะเป็น พวกติดอุปกรณ์บนหมวกครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสื่อสาร Night vision อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องมีหมวกนะครับผมคือเป็นสายรัดครอบบนหัวแล้วก็ติดอุปกรณ์บนหัวตรงๆเลยก็ถึงได้เรียกว่า skull mount ครับ เมาส์บนกระโหลก กระโหลกเราเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแถมในกล่องอื่นนะเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นปลอกขานะครับ เดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยวน่าจะเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็น backpack นะครับ ซึ่ง มันจะ built-in ในตัว hood มาเลยนะครับเนี่ย เท่ว่ะ ใครเอามาระเบิดขายบอกนะครับผมจะซื้อหลายชิ้นเลย ตรงนี้มันจะแต่ลวดที่ดัดมันทะลุออกมาว่ะเดี๋ยวต้องไปจัดเก็บใหม่หน่อย สีก็จะเป็น multicam แบบเข้มๆนะครับผมมีรอยมีแบบ เขียวๆนิดนึงผสมดำๆนะฮะ ซิปใช้งานได้จริงนะครับผม ถือว่าเป็นอีกชิ้นที่ผมชอบนะครับเนี่ย ติดตรงไอ้นี่แหละลวดที่มันเอาไว้ดัดฮูดอ่ะมันทะลุออกมาเดี๋ยวต้องไปยัดใหม่นะฮะ แต่โดยรวมเจ๋งครับชอบมากครับ กระเป๋า backpack ที่ built-in hood ขึ้นมานะครับผม <laughs> โอเคชิ้นสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับเป็นสติ๊กเกอร์เฉยๆโอเค เดี๋ยวยังไงจะไปประกอบร่างแล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับผมลองดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ